พี่สองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
เป็นแฟนกันครับ
ใช่ค่ะ
เป็นแฟนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คบกันมากี่ปีแล้วครับ
ไม่ถึงปีครับ สองสามเดือนสี่เดือนได้แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
คบมากี่ปีแล้วฮะ
<laughs> สี่เดือนค่ะประมาณสี่เดือนใช่
สี่เดือนนะฮะสเปคผู้หญิงที่ชอบเป็นไงฮะ
สเปคผู้ เป็นมีน้ำมีน้ำมีนวลครับมีเนื้อครับเป็นผู้หญิงอวบครับ
เป็นผู้หญิงอวบนะ
ครับ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงอวบ แล้วสเปคผู้ชายของพี่ในฝันชอบไงฮะ
อืมไม่มีสเปคค่ะ <laughs> ใช่ก็คือแบบขอคนแบบที่แบบเข้าใจแค่นั้นแหละใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีสเปคเหรอครับ อ๋อคนที่เข้าใจนะฮะ ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้สี่เดือนพี่จะคบคนนี้ไหมฮะ
ครับ ไม่ครับพี่ไม่ครับพี่
เคลียร์กันเองนะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้สี่เดือนจะคบคนนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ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 
ผมมีอะไรให้พี่ลองใครเป็นคนชิมครับ
นู่นครับ
คุณเหมาะกับการกินไหม
อันนี้รสชาติจัดกว่าครับ
เป็นไงบ้างครับชอบไหมฮะ
ชอบอันนี้มันนัวป่าครับ
นัวกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะรสจัดเหมือน มีเผ็ดขึ้นมาอีกหน่อยครับเผ็ดกว่าตัวตัวของของร้านที่ร้านนะครับ
พี่ชอบไหมฮะ
ชอบครับ
ชอบครับผมมอบให้นะครับเชฟอาร์ตครับผม
Wow.
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบ
ครับ
อย่าทะเลาะกันนะฮะ
อร่อยว่ะ
Hello Thailand โอ้ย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  โอ้โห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 โอ้ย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 